สวัสดีครับวันนี้ผม KRUPATEE นะครับก็จะมาสอนทุกคนชกหมัดตรงพร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มจากการจดมวยนะครับใครยังจดมวยยังไม่เป็นนะครับไปหาดูคลิปผมได้นะครับการจดมวยยูฮู การยืนมวยบางคนเรียกการกาดมวยนะครับแล้วแต่สะดวกเลย หมัดตรงนั้นนะครับก็จะมีอยู่2หมัดก็คือหมัดตรงหน้าแล้วก็หมัดตรงหลังนะครับ เราจะเริ่มจากหมัดตรงหน้าก่อนนะครับเป็นลำดับถ้าจัดเป็นลำดับขั้นตอนนะครับก็จะมีเพียง1ขั้นตอนเท่านั้นนะครับถ้าเราเปิดขั้นตอนนะครับ มีเพียงแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้น เท้าหน้ากับหมัดหน้านี่ต้องสัมพันธ์กันนะครับ นับ1นะครับเท้าหน้ากับหมัดหน้าออกไปพร้อมกันนะครับ ส่วนมือขวานั้นป้องกันบริเวณใบหน้าเอาไว้นะครับอย่าหล่นลงมานะจ๊ะ ชกออกไปนะครับอย่าลืมบิดข้อเท้าด้วยนะครับแรงส่งมาตั้งแต่ช่วงขาสะโพกส่งมาถึงหัวไหล่แล้วส่งไปที่ปลายหมัดนะครับ ส่วนที่จะโดนเป้าหมายก็คือบริเวณสันหมัดนะครับถ้าจะให้ดีที่สุดก็ต้องเป็นบริเวณสันหมัดของนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับผม ลองฝึกไปพร้อมกันนะครับ step 1กลับมายืนเห็นไหม1กลับมายืน1กลับมายืนครับมือกับเท้าสัมพันธ์กันนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนชำนาญนะครับเราเพิ่มการ step footwork เข้าไป เราเพิ่มการ footwork เข้าไปแล้วนะครับปิดขั้นตอนเลยฮึบ ก้าวแล้วต่อยเลยพร้อมกัน ฮึบย่ำเท้าย่ำเท้าส่งแรงฮึบให้เร็วให้แรงขึ้นนะครับกระตุกหัวไหล่ด้วยใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่เยอะๆยกไหล่สูงนิดนึงปั๊บให้มาแตะบริเวณแก้มเลยนะครับจะได้เป็นการป้องกันตัวเป็นในตัวด้วยฮึบนี่มาดูอีกมุมครับ ส่งไหล่นั่นแหละเท้าย่ำไป ดีย่ำย่ำไปดีกลับมาดูมุมนี้บ้างดูนะครับส่งไหล่ออกมานะครับไม่ต้องง้างหมัดนะครับกระแทกออกไปเลยกระแทกออกไปเลยจากที่เราจดมวยอยู่นะครับกระแทกออกไปเลยปั๊บนั่นแหละโอเค เยี่ยมมากครับต่อไปก็จะเป็นหมัดตรงหลังนะครับหมัดตรงหลังก็คือหมัดที่เราถนัดหมัดที่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับ ซ้ายอยู่ข้างหน้าเรียกว่าหมัดหน้าครับส่วนหมัดขวาอยู่ข้างหลังเรียกว่าหมัดหลังนะครับหมัดตรงหลังถ้าเปิดขั้นตอนจะมีอยู่4ขั้นตอนเฮ้ยทำไมมันเยอะดูวุ่นวายจังไม่วุ่นวายครับลองไปดูก่อนขั้นตอนที่1เราจะก้าวเท้าหน้าเริ่มจากการมวยก่อนนะจดมวยก่อนก้าวเท้าหน้าไปนะครับขาหน้าเราจังหวะที่1นะครับก้าวเท้าหน้าออกไปนับ1นะครับนี่1นั่นแหละ ขั้นตอนที่2นี่ทำพร้อมกันนะครับ บิดสะโพกส่งหมัด เปิดส้นเท้า ขยับเท้าหลังตามมาเล็กน้อยนะครับที่3ครับหมัดหลังกับเท้าหลังกลับไปที่เดิม และ4ก็ลากเท้าหน้ากลับมาที่เดิม เท่านั้นเองนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ บิดสะโพกเปิดส้นเท้าก้าวเท้าหลังตามมานิดนึงนะครับกลับไป3 4 1 2 3 4 ลากเท้าหน้ากลับมา1 2 3 4 เห็นไหมครับ1 2 3 4 9 ชกถอยกลับไปที่เดิม นั่นแหละครับ ฝึกจนชำนาญนะครับ หลังจากนั้นก็ฝึกสเต็ปเท้านะครับ footwork ย่ำไปส่งไหล่นะครับ กระตุกไหล่นะครับโฟกัสที่หัวไหล่ใช้แรงตรงนั้นเยอะๆ กระตุกไหล่นะครับหมัดจะได้หนักขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้น ชกให้แคบจะถึงเป้าหมายเร็วนะครับนั่นแหละครับสันหมัดนะครับบริเวณนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับโดนเป้าหมาย หายใจออกด้วยเฮ้ยจ้า ย่ำเท้าก้าวชกกลับมา ครับสเต็ป1 2 3 4นี่แหละครับย่ำย่ำย่ำก็นั่นแหละย่ำเท้าไปดูมุมนี้บ้างครับดู1 2 3 4ฮึบปังหมดขั้นตอนแล้วก้าวต่อยเลยนะ1 2 3 4มือซ้ายนะครับสังเกตดูไม่หล่นลงไปนะครับป้องกันใบหน้าไว้หัวไหล่ขวาก็จะแตะแก้มขวานะครับ ย่ำเท้าย่ำเท้าสเต็ปบิดกลับมายืนก้าวบิดกลับมายืนสะโพกเยอะๆหัวไหล่เยอะๆนั่นแหละครับ
ทุกคนทำได้ครับง่ายนิดเดียวหมัดตรงหน้าและหมัดตรงหลังครับใช้ได้ทั้งมวยสากลและมวยไทยนะครับเทคนิคที่ผมสอนไปวันนี้ สำหรับวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับจากผม KRUPATEE วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ